สวย
โอ้
เฮ้ย
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ทำอะไรกันอยู่คะ
อันนี้เราทำตุงครับ เราทำตุงอีสาน อันนี้นะ
แล้วทำใช้ใช้ในงานอะไร
อ๋อ อันนี้เราทำได้ทุกทุกงานนะครับที่ที่ที่เป็นเอ่อเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะ แล้วก็เกี่ยวกับงานรื่นเริงอะไรต่างๆ ที่เราจะจัดขึ้นมาอย่างเงี้ย
อันนี้ถ้าหนูอยากจะลองทำด้วย
ได้เลยครับได้เลย อันนี้เราจะเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเดี๋ยวลุงจะสอนเนาะ
ทำยากไหมครับ
ก็ยากไหมมันมันมันก็ไม่ยากนะ เพราะมันอยู่ที่เราว่าเราจะทำอ่าแบบไหนคือว่าเราจะเอาแบบแบบนี้แบบแบบแบบนี้จะค่อนข้างจะยากหน่อยหนึงอันนี้เขาเรียกอ่าใบโพ
อ๋อ
อันนี้ใบโพเนาะยากอันนี้ใยแมงมุมใยแมงมุมเนี่ยก็จะง่ายหน่อยหนึ่ง ครึ่งต้นขนาดมือใหม่
แบบนี้ยากไหม
อันนี้เป็นเต่าเต่านี้ค่อนข้างจะยากเนาะสำหรับนะเดี๋ยวเดี๋ยวลองทำดู เดี๋ยวลองลองลองทำดูเนาะ
ลองนั่งนั่งนั่ง
ลองทำดูนะนั่งดูลองนั่งนั่งเลยเดี๋ยว
ใกล้ๆมันหน่อยแล้วกันกลัวโดนตก
อุปกรณ์ก็คือเราต้องมีอ่าขั้นแรกคือมีไม้ก่อน มีไม้เอาเอาเอาลุงลุงจัดไม้มาอ่าคนละสองอันนะอุปกรณ์ขั้นแรก
มันต้องอยู่เกี่ยวกับการเรียงสีด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่อยู่กับการเรียงสีของเราด้วย
อันนี้มีมีอยู่กี่สีครับ
อันนี้ถ้าเราถ้ามีมีถ้าเกิดว่าเราชอบทุกสี แต่ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะในการอ่าทำทำตุงใยแมงมุมเนี่ย จริง ๆเขาใช้แค่เจ็ดสีถูกไหมครับ
ถ้าใช้เกินเจ็ดได้ไหม
ใช้เกินเจ็ดได้ไหมมันมันก็ดูแล้วแต่เราเราชอบอะเนาะแต่จริง ๆ แล้วก็มันอยู่ที่สามสีห้าสีแล้วก็เจ็ดสี บางคนก็ประยุกต์ขึ้นมาเป็นเก้าสีนะครับ ก็ลองทำดู
เจ็ดสีเลย
เดี๋ยวลองทำดูเนาะ
ได้ค่ะ แล้วมันต่างกันยังไงเหรอคะเหนือกับ
เหนือกับอีสานมันต่างยังไงเหนือกับอีสาน
นี่สีขาวยังไม่ใช้เอามา
เหนือเนี่ยเขาจะใช้เป็นผืนผ้าแล้วก็เอาเอาตุงเนี่ยไปติดนะครับ
ใช้หรือเปล่าเออถ้าไม่ใช้แป๊บเดียวใส่ขอบมันเฉย
ก็คือเป็นตุงล้านนา
แบ่งกันนะขาว
ๆนี่มันจะหมดแล้ว
ครับก็จะ
อ่า
เสร็จแล้วใบนี้
มีผืนผ้าใหญ่
รอบพันกี่รอบแล้วก็ขาว
ยาวเป็นผ้ายาวๆเนาะแล้วก็เอา
อืม
พันกี่รอบ
ตุง
ขาวรอบนอกมัน
แล้วก็
พันกี่รอบไม่ได้ใช่อะไรแล้วอันนี้มันจะได้พันด้วยพันสีอื่นมันไม่พอ
ต่อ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 ไปที่ ไปแล้วก็ไป แขวนไว้ตามสถานที่
มันพยายามตามรัก
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ
แต่สุดท้าย
ไม่เช่นว่าจะเป็นวัดวาอารามที่เก่าๆนะครับเขาจะเอาไป
ำตา จงจำไว้
สักการะบูชา เพื่อเป็นพุทธบูชา
ว่ารักใคร
ของคนทางเหนือก่อนทีนี้เราก็เลยมา
อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ
สืบสาน
และโปรดจงจำไว้
ต่อครับ เพื่อให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้รู้ว่าเอ๊ะตรงเนี้ย
เธอไม่ต้องเสียใจ เพราะเรา
เขาเอาไว้ความหมายก็คืออะไร
ทำตัวเราเอ ง
ก็คือไว้
รักก็คือรัก
ไว้ทับฉลากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
หลงก็คือหลง จะถามชาวประมง
จำเป็นต้องทำ
ก็คง
ทุกปี
ไม่เข้าใจ
อันนี้จำเป็นว่าต้องทำทุกปีไหมก็จำเป็นนะ
เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เกิด
จริงๆแล้ว ต้องทำทุกปีนะครับ
เหมือนน้ำลายใจละลายแตกลงไป
เพื่อเพื่อว่าถ้าเกิดว่า มีไม่ไม่จำเป็นจะต้องว่าต้องเป็นงาน
ใต้ทะเล
วัดอย่างเดียวอันนี้สมมติว่าเรามีงานมงคลต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแต่ง อะไรเงี้ยสามารถใช้ได้เลยนะครับ อย่างเช่นตุงหลากสีเนี่ย
ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแต่ลุงอ้อนก็ทำร้ายจน
สามารถใช้กับงานมงคลต่างๆได้เลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปแขวนหน้า หน้าบ้านหรือแขวนในงานเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าวันนั้นน่ะ
ดวงใจของฉันช่างแสนระบม
บ้านนั้นน่ะมีงานได้เลย จะมีงานสนุกและ
ด้วยพิษร้ายที่ทำลายจากปากเธอปากบอกว่ารัก
จะมีวงดนตรีใหญ่ๆนะครับ ถ้า ถ้าเป็นสมัย
ใจบอกว่าแค่
ก่อนก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ
สุดท้ายไม่เลี้ยวแล
แต่เดี๋ยวนี้เขา
ปล่อยฉันเกิดเป็นตาย
ไม่ค่อย อันนี้กันเพราะเราไม่ค่อยรู้จักเนาะ
แต่ฉันคงต้องยอมปล่อยตัวเธอ
อันนี้เราก็เลย ทำไปทางวัดก่อน
กลืนน้ำลายกับคำร้ายที่กล่าวไว้
ละ ก็สนุกดีนะ
ว่า รักก็คือรั
ก็สนุกอะทำต่อดีกว่า
ก หลงก็คือหลง
มันจะมากเกินไปแล้ว
ชาวประมง
น่า เราทำหลากสีไปเนาะ
ยี่มีสองอันเลย
อันนี้จะไม่ค่อยตึงนะถ้าไม่ตึงมันจะเป็นลักษณะย่นๆอย่างนี้ จะไม่ตึง
อันนี้ยังไม่เสร็จ
อันนี้ยังไม่เสร็จ เอาสีเอาสีขาวไหม
นี่ แดงก็ได้
นี่เหมือนเป็นรูปหัวใจเลย
นี่เราเพิ่มสีขาวเข้าไป
ได้ยินเสียงนกไหม
นะครับ เก็บชิ้นงานให้ให้ครบ
อืม
เราจะใช้แค่สามสี
ทำไมของพี่มันหนา
เอากลับได้ไหมเนี่ย
เอากลับได้เดี๋ยวอันนี้เราใส่สีขาวเข้าไปเนาะ
เนี่ยของคนอื่นมันจะเป็นแบบเส้นๆอย่างนี้ใช่ไหมดูของพี่
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยว แป๊บนึงอันนี้เราใส่สีขาวเข้าไป นี่นะ
อืม
ปึ๊บ
สองเดือน
นี่
บ่แม่นสองเดือน
เราดึงให้ตึงนะครับดึงให้ตึง
เหมือนว่าวเลย
แต่อันนี้ไม่ได้แล้วอันนี้น่าจะเสีย เอาใหม่เอาอันนี้
อืม
กันไกลอยู่ไหน
โอ้
อะไรอะไร เรียบร้อย
เย้เสร็จแล้ว โชว์กล้องโชว์กล้องโชว์กล้อง
กำลังทำอันที่สาม
ใส่ได้ใส่ได้เราจะร้อยเลยใช่ไหมเราจะลองร้อยดูไหม ลองร้อยลูกปัดดูไหมครับ
สามอันเลย
อ่าลองร้อยดูเนาะ
เออมีอะไรที่ทำยังไม่เสร็จบ้าง
ได้ได้
โอ้ย
อันนี้ยังไม่เสร็จใช่ไหมครับ
ยังยังอ่าลองทำไป
ไปไกล
เดี๋ยวลองร้อยลูกปัดดูเนาะลองลองประกอบดูสักชุดหนึ่ง
ไอ้ทำมาสี่อัน หัวใจฉันก็ลอยไปถึงแดนดินที่ไกลหัวใจ
เพลินแปลว่า
ใจเจ้าเอ๋
นี่รู้แล้วมีไอเดียแล้ว
อะไร อะไร
ทำตรงกลางอะให้เป็นสีแดงแล้วรอบๆเป็นสีขาวคล้ายๆกับธงญี่ปุ่น
อ๋อ
เห็นไหมไอเดีย
เยี่ยม
ขอ
สร้อยคอเลย
เธอมั่นใจรักจริง
แต่อันนี้จะจะทำแบบตั้งใจตั้งใจ
ดึงตึงๆอ่ะถ้าดึงมันตึงอ่ะ
อ่ะเมื่อกี้ไม่ตั้งใจ
ถ้าทำสีเดียวได้นะ
ฮะ
ฮะ
สี
ทำทีเดียวเนาะ
นี่เร็วใส่สร้อยใส่สร้อยใส่สร้อยเลย
โอ้ใจ
<laughs> อุ้ยเหมือนสร้อยทองเลย
ใหญ่ละเมอ ถึงเธอร่ำไป
อ่า เริ่มสวยแล้วเห็นไหม
เราจะกลับบ้านกันไหมเนี่ย ถ้าถ้าเพลินตรงนี้แล้วจะกลับบ้านกันได้ไหมเนี่ย
งาน
อ้าวก็มันเพลินนะมันทำเพลินนะ มันจะทำเพลินไง
ให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิง
ทำเลยแม่ตาก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยเนาะโดนจับ
กินกันจนไอ้ทำกันจนไม่กินข้าวกินปลากันนะ
วันหนึ่งแล้วนะอันเดียวเนี่ย
อันอันนั้นอันใหญ่ ไม่ใช่อันเล็ก
จริงลวดลายมากจริงๆช้า กินเวลาเยอะ
ของหนูเสร็จแล้วค่ะ
ตัวนี้เลยค่ะโอเคสวยงามมากเลยเดี๋ยว
ทำไมของหนูมันไม่ค่อยเหมือนแบบนี้เลยอ่ะ
อันนี้สวยอยู่นะครับสวย
สวยอยู่
ตรงนี้มันแหลมเดี๋ยวเก็บขอบมันนี้
อ่าอันนี้อันนี้มอบให้กลับไปกลับไปที่บ้านเดี๋ยวเอานี้เอาไปให้ อ่าอันนี้ด้วย
อุ้ยขอบคุณค่ะอันนี้สวยมาก
นะครับ อันนี้ด้วยนะ นี่ไป ให้ลูกไหนอ่าอันนี้สวยนะครับ
ค่อยไปติด
อ่ะ
ก็ได้มันจะหมด
อันนี้กลับไป เดี๋ยวให้ไปหนึ่งอันอ่านี่โอเค นี่ อันนี้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เก็บงานนะครับวันนี้เรียบร้อย นี่ สวยนะครับ อันนี้ก็สวย อ่านี่โอเค เดี๋ยวให้ให้ขับไปอีกอันนึงน้องเอาอันนี้ดีกว่าสวยดีนะ อ่า นะครับ ลีโอโหสวย นี่อันนี้ นี่สวยสวยสวยนะครับนี่
ค่ะ
เอามอบให้กลับไปนะครับอันนี้ อันนี้ก็สวยนะครับ สวย
ถ้าถ้าไม่มีอันนี้มันจะดี
อันนี้ให้น้องให้น้องให้น้องเอาไป แขวนนะครับเป็นของที่
เป็นที่ระลึก
อุ้ย
ระลึกนะครับ
เห็นไหมบอกแล้วไม่ได้ทำเองดี
อันนี้น้องเอ
ขอดูหน่อยขอดู
ของน้องเอนั้นสวยนะครับ
เว้
อ่า
ย
ถ้าทำเองโคตรใหญ่
เออจริง
เออนี่ก็สวยเนาะ
เนี่ยเทียบขนาด
เข้าใจเข้าใจไล่สีดีนะครับสวยสวย
โอ้
โอเค อันนี้ก็เป็นอ่าให้เป็นที่ระลึกเนาะเอาไป แขวนนะแขวนหน้ารถก็ได้นะครับแขวนหน้ารถก็ได้
แขวนตัวไป
โอเค
แขวนคอ
โอเคเก่งกันทุกคนเลยนะครับเก่งทุกคนเลยตบมือให้ตัวเองหน่อยโอเค นะครับ ข้างหน้ามาอีกไหมเนี่ย
มาครับ
นะครับมาเนาะมาเดี๋ยวเรามาสอนเป็นพวก ใบโพนี่ใบโพนี่ก็ ถ้าถ้าถามว่ายากไหมก็ไม่ยากหรอกถ้าเราถ้าเราเป็นพวกเออ ใยแมงมุมแล้วนะครับอันนี้ก็จะต่างจากใยแมงมุมอีกสองไม้แค่นั้นเองเนาะ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาทำใบโพกันนะครับโอเค
ขอขอบคุณมากๆเลยนะ
ครับครับครับโอเค